โหยนี่มันคุณเมาคูมายูทูบเบอร์สายเกม Roblox เขามา donate ให้ map เราสองหมื่นเลยอ่ะเนี่ยว้าย
โอ้
เฮ้ย donate มาให้ฉันแบบส่วนตัวสักหน่อยได้ไหมเนี่ย
เออฉันขอด้วยฉันขอด้วย
พวกนายนี่มันเห็นแก่เงินจริงๆเลยอ่ะ
แล้วนายไม่เอาเหรอเจ้ากบ
เอาสิรออะไรอ่ะโหยจะไม่เอาได้ไง
<laughs>
จะว่าไปทำไมไมเอเล่นนายแปลกๆวะ
นั่นดิเสียงมันดูทุ้มมันดูหล่อขึ้นนะเอเลี่ยน
เอ้ยจริงหรือเปล่า
โอ้ดูดิดูไม้ดิโหยก็คือนายเปลี่ยนไม้ใหม่ใช่ไหม
ใช่ฉันเปลี่ยนไมค์ใหม่หน้า
ทุกคนคิดว่ามันดีกว่าเดิมไหมทุกคนครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะ
ถ้าทุกคนบอกว่าไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวฉันจะให้เอเลี่ยนไปขายไม้และใช้ไม้เก่านะ
<laughs> ในวันนี้ทุกคนครับเราจะมาเล่น Murder Mystery สอง นะครับผมแต่ว่าเราจะมาลองเป็นเหล่าอนิเมะแล้วมาวิ่งหนีฆาตกรกันนะเว้ย
ว้าว
ว้า ย
map ที่เราจะไปแต่งตัวกันในวันนี้เนี่ยเป็น map ของคุณเมาคูมาเนี่ยแหละที่ donate ให้เราเนี่ยชาแวบเรามาอยู่ใน map ของคุณเมาคูมานะทุกคนครับนี่หูกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยอะคือถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะเดินหานะทุกคนเราสามารถกด teleport ตามเรื่องได้เลยที่เราอยากจะแปลงร่างเป็นตัวนั้นนะเว้ยเห็นปะ
โอ้ยอย่างดีเลยนี่นา
เว้ย My Hero ก็มีเหรอเนี่ยเดี๋ยวลองดู My Hero ดิโอ้แต่ละตัวว้าว โอ้เดกูในร่างต่างโคตรเท่เลยคุณผู้ชมอมงอไหมก็มีนะครับผมตัวร้ายก็มีคือมันโคตรสบายเลยนะตรงที่เราไม่ต้องไปหาเองทุกคนเขาหามาให้เราเลยนะครับผมนี่แล้วก็แต่งตัวแบบเต็มเซตได้เลยนะ
มีการลองใส่หรือเปล่าเนี่ย
มีมีลองใส่ได้เดี๋ยวเราลองกด
เออ
E ไปใช่ไหมแล้วก็ทดลองใส่ชุดได้นะเว้ยนี่โอ้ว้าวเดี๋ยวลองใส่ดูซิเดกูตัวนี้เออนี่เท่นี่เท่ชอบมากมีราคารวมบอกด้วยนะครับหรือจะซื้อแยกก็ได้ประมาณนั้น
โอ้โห
อ่านี่กดลองซื้อมาเลยทุกคนราคาตามนี้เลยนะครับผมกดซื้อไป let's go เออเกมคุณมาคูมาได้ดีจริงๆเนาะเอ้ย VTuber ก็มีเหรอเดี๋ยวเรามาดูซิ
เอ้ยฉันมาดูโซน VTuber พอดีตอนนี้ฉันเป็นเคปาจิอยู่เจ้ากบ
นายซื้อมาหรือยังหรือนายแค่ทดลองใส่
ทดลองเฉย
เคปาจินี่หน้านายไปถูถนนที่ไหนมาวะโอ้นี่มันคือ VTuber สุดชื่อดังนะทุกคนครับว้าวอันนี้ก็ดังหมดดังหมดทุกคนเลยทำไมไม่มีพวกเราอ่ะพวกเราเป็น
ๆว้า
VTuber นะ
เออพวกเราไม่ดังหรอ
VTuber แล้วนี่ก็คืออนิเมะที่เราเลือกกันมานะเดี๋ยวเอเลี่ยนนายเลือกใครมาเนี่ยมิสเตอร์ซาตานอ่ะเนี่ย
นี่คือแชมป์อันดับหนึ่งของโลกเลยนะจะโกบอะ
โอ้โหคือเก่งใช่ไหม
โอ้โห
เก่งสุดๆเลยแหละ
แล้วฉันน่ะมิสเตอร์ปวดท้องเหรอ <laughs> น่าเครียดมากเลย
หน้ามืด
ช่วงคำถามประจำคลิ
คำถามประจำคลิป
ปทุกคนอยากแต่งตัวเป็นอนิเมะเรื่องอะไรใน map อนิเมะดีไซน์
อย่าลืมกดไลค์และใส่ชื่อแอด Roblox ด้วยนะ
คำตอบไหนโดนใจรับไปเลยห้าร้อยโรสบาท
แล้วอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มกบและหลามใน Roblox ด้วยนะครับเรามาอยู่กันใน Murder Mystery สอง แล้วทุกคนครับเดี๋ยวนะฉลามทำไมนายสตามะผมงอกเลยไงเนี่ยฮะ
เออแปลกๆจัง
เฮ้ยฉันจะเป็นฮีโร่จะช่วยเหลือคนเว้ย
เอ้ย
เออ
ฉันก็จะช่วยเหลือคนก็คือ My Hero Academia เลยนะ
ฉันก็จะช่วยโลกไว้
โอ้
ว้าว
จะเป็นฮีโร่บริสุทธิ์
ฉันก็บริสุทธิ์
คือการเป็นฮีโร่เราต้องมีจิตใจบริสุทธิ์ก่อนนะขั้นแรกนะมิสเตอร์ซาตานคุณเคยปะทะมือกับโกคูไหม
เฮ้ยผมเคยประมือแล้วนะครั้งหนึ่งอ่ะ
บอกตรงนะโคตรจะไม่ชีเสียงนายเลย
เฮ้ย
เสียงมิสเตอร์ซาตานหล่อขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
คือมันชุ่มไปหมดเลยทุกคนครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังเฮ้ยไม่ไง
เฮ้ยโอ้
ว้าเจ๊กู
ว่าแล้ว
โห โอ้ไม่นะ อ้าว
สามอนิเมะสุดโหดตายเลย
ตายอย่างไร
สามวันนี้ไม่หายไปเลยเหรอตอนนี้ศึกระหว่าง sheriff กับฆาตกรกำลังสู้กันอย่างดุเดือด
โอ้โห
อ่าเรียบร้อย
sheriff ตาย
เอ้ย
เฮ้ยเอ้ยโดนเขาเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยโอ้ อ่ะตีนะสิเออ
โอ้เรียบร้อยเลย
ฮีโร่อย่างพวกเราแพ้เนี่ย
เออไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> อะไรเนี่ยโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าเอ้ยเขาแบบดีใจที่ได้เห็นฮีโร่ในอนิเมะหรือเปล่านี่มาดูในรอบนี้โอ้ผู้บริสุทธิ์พวกนายล่ะ
ฉันก็บริสุทธิ์อ่ะ
ผู้บริสุทธิ์พวกเราฮีโร่รวมตัวก่อนนะเว้ย
มามารวมตัวณจุดนี้สระน้ำกลางโรงแรม
เออมาแล้ว
เพื่อประชาชนต้องโชว์ฮีโร่เต้นโชว์
นี่ไงฮีโร่ต้องมีความสุขก่อนนะครับผมก่อนที่จะสร้างความสุขให้คนอื่น
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยยิงอะไร
เฮ้ย เฮ้ยเจอแล้ว
อยู่ตรงไหนครับคนนั้นเหรอ sheriff บอกได้บอกโอ๊ยเดี๋ยวใครลงมา
เออ
เฮ้ยเชื่อใจใครไม่ได้เลยตอนนี้
ณจุดนี้อย่าอยู่ใกล้ฉันอย่าเข้ามาใกล้ฉัน
สัตมาหนีเร็ว
โอ้ยไซตามะเนื้อหนาเว้ยไม่ตายหรอก
โอ้ยแล้วเมื่อกี้ล่ะรอบเมื่อกี้ล่ะ
เออตายไวเชียว
เอ่ออะไรเนี่ยจะไปอยู่ใกล้ทำไมเนี่ยฉันคือเดกูเดี๋ยวจะเจอนี่นะสเมัชนะเดี๋ยวเจอสเมัชเอ๊ะแล้วนายเป็นเปล่า
ฉันไม่ได้เป็นฉันเป็นซาตานเนี่ยฉันจะทำอะไรได้
อืม เอาก็ก็นายเป็นซาตานไงไม่ใช่เหรอซาตานนะต้องชั่วร้ายไง
โอ้โห ไม่ใช่ซาตานนั้น
คือเวลาแบบว่าฆาตกรไม่ค่อยโผล่นี่ฉันระแวงพวกนายสุดๆเอ้ย
<laughs>
เฮ้ยโอ้โหยิงใครยิงใคร
อะไร อย่าเพิ่งยิงให้ตกใจสแมัชฉันเลยซาตามาสแมัชฉันเลยเร็วสแมัชเลยฉันรู้นายเป็น
เอ้ย
เฮ้ย
สามแม่ อ้าว
อะไร
ไม่มีใช่ไหมมีดอะ
เออ
จะไป
Hello.
มีได้ไง
เฮ้ยนี่
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ไงเฮ้ยเขาเดิน slow อ๋อฆาตกรแหลกอยู่
โอ้แล้ววิ่งอย่างช้าเลยดูดิ
เฮ้ยโอ้ย
โอ้วิ่งน่ารัก
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ก่อนจะมาเป็นฆาตกรไปเช็คเน็ตก่อนนะหรือทำให้มือถือมันแรงก่อน
จริงๆแล้วเมื่อกี้มันคือพลังของฉันเองที่ทำให้เขาช้าเจ้ากบ
โอ
เฮ้ย
้
โอ้ประมาณว่าปล่อยพลังจนทำให้เขาเดินช้าใช่ไหม
ใช่แล้วมันคือฮาคิไงฮาคิราชัน
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนายไซตามะไม่ใช่เหรอ โอเคผู้บริสุทธิ์ว่ะ
อืมบริสุทธิ์เหมือนกัน
ไหนอื้มนานมาก
เออเออเออมามากอ่ะมีอะไรเปล่า
เออ
ฉันกำลังคิดเฉยๆว่าด่านนี้หรือเปล่าที่มันมีที่เช็คนะโอ๊ย
เฮ้ย โอ้ no
หนีไปพวกนายโอ้โห
โอ้ยคนไร้บ้านเป็นคนไร้บ้านเป็น
ฮีโร่หนีก่อนใครเพื่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยถอยถอยสิ
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่เด็กกูหนีไปเด็กกูหนีไป
โอ้ยฉันต้องปกป้องคุณออไหมเพราะฉันเอาจริงจะเจอวันฟออแต่ว่าตอนนี้เอาไปก่อนปยอ
<laughs> มิสเตอร์ซาตานหัวขาดของใครเพื่อนเลยเหรอเนี่ย
เออ
<laughs> คุณเคยสู้กับโกคูจริงไหมเนี่ยฮะ
เฮ้ยเคยสู้จริงนะต่อยหมัดเดียวด้วย
เว้ย
เฮ้ยโกคูแพ้เลย
ฉันเนี่ยแหละแพ้โดนหมัดเดียว
ว่ะ
อ่าได้เวลาคือสวรรค์แล้ว
อ้าว sheriff ได้ไหมขอเป็น sheriff ได้ไหมโอ้ยผู้บริสุทธิ์ว่ะ
เจ้ากบนายจำได้ว่าออไม้อะสืบทอดพลังให้เดกูในการกินผมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อยากกินผมของฉันหรือเปล่า
โอ้ย ฉันว่าฉันไม่น่าได้กินผมไซตามะนะน่าจะได้กินขนขาแทน
เออช่วยด้วยพวกนายพวกนายอยู่ไหนเนี่ย
โอ้
นายอยู่ไหน
เอ้ยคุณไปยิงจะยิงฉันทำไมเล่า
เอ้ยคนนี้ฆาตกรหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยระวังซาตานระวังซาตานเป็นเปล่า
ซาตานไม่ได้เป็น
ซาตานนี่ชอบแจกของขวัญในวันยี่สิบห้าใช่ไหมธันวา
นั่นมันสตาร์คอ
เฮ้ยเสียงมีแถวนี้อ่ะไหนลองมาดูก่อนเดกูต้องตรวจสอบเอ้ยนี่ไงเจอแล้วคนใส่หมวกสามเหลี่ยมคนใส่หมวกสามเหลี่ยมเป็นลมนี้
เออ เออใครอ่ะ โอ้
ว้ายว้าย
นี่แล้วว้าววันพันไปเลยวันพันไปดิ
โอ้โห
หนีเร็วหนีเร็วเร็วนี่นี่มีคน sheriff โอ้โห
เฮ้ย sheriff ยิงเข้า
เฮ้ยเกือบตาย
ยิงเซ่ชุดเขียวยิงเซ่
ช่วยพวกเราหน่อย sheriff ช่วยพวกเราหน่อย
ยิง
ช่วยฮีโร่โอ้โอ้ปาไม่รัวๆเลยเอ้ยเกือบโดน
ยิงเซ่ยิง
เฮ้ยให้พวกเราเหล่าฮีโร่ต้องมีชีวิตรอดนะเว้ย
อย่าไปยิง
เออ ถ้าเกิดว่าโลกนี้ขาพวกเราไปโลกนี้จะเข้าสู่ยุคทมิฬ
แต่มาขอก่อหัวหน่อย
อย่าดึงแรงนะเดี๋ยวผมร่วง
เฮ้ยไม่มีผม
ขอนี่เป็นต้นไม้ขอนี่เป็นต้นไม้ ว้ายโอ้โหจะปามา เฮ้ยเขามาทางนี้เขาเดินอ้อมไปทางนึงแล้วนี่เขามาทางฉัน
ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ไงหลัง
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
sheriff ไปตายแล้วขอปืนได้ไหม
โอ้ย
ขอยิงเองเถอะ
เออขอยิงเองเถอะถ้าจะยิงไม่แม่นขนาดนี้เอ้ยนั่นไงเอ้ย
ไงโอ้ยโอ้ยเฉียวขาไปนิดนึงโอ้ย
ยิงเข้า ยิงเข้า
เดกูใช้อัตลักษณ์ไม่ได้เออ
เออ
อันตรายตอนนี้ cooldown อยู่สตาร์ระวังเอ้ยสตาร์
เฮ้ยไซตามะโดนไซตามะโดน
เฮ้ยอย่ายุ่งกับไซตามะนะนี่มันฮีโร่คลาสบีเลยนะ
โอ้ยวันพันไปเลยวันพันไปเลย
เออต่อยเลยหมัดเดียวจอดอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
เว้ยเอ้ยกลัวกลัวเอ้ยเขาจะฆ่าฉันแล้ว
อ่าไม่นะเด็กกู
เดกู คือเราจะเสีย
อ้าว
เออ
ผู้สืบทอดมาสอไปแล้วอ่ะ
แล้วตั้งนานยิงไม่ตายมายิงตายตอนฉันตาย
ไม่น่าได้กู
เดกู
เออ
ฉันจะฟ้องคุณออไหม ผู้บริสุทธิ์เหมือนเดิมนะตอนนี้เปอร์เซ็นต์ฆาตกรพวกนายเยอะไหม
เออสิบห้าเปอร์เซ็นต์น่ะเจ้ากู
อ่ะฉลามอ่ะ
เอ้ย ฉันก็ไม่ได้ดูอ่ะแต่น่าจะสิบห้าเหมือนกันนะ
อุ้ยไม่จริงน่าจะห้าสิบแล้วตอนนี้ฉันว่า
โอ้โห
เฮ้ยตอนนี้น่าจะเป็นแล้วด้วยอ่ะ
เออไม่แน่ไม่แน่
เอ้ยอย่าใส่ร้ายดินี่มันฮีโร่นะทำความดีมาตลอดชีวิตเลยนะเว้ย
เฮ้ยส่วนมากคนโกหกมักหัวล้าน
น่าจะบอกว่าพี่ดอมไม่พูดจริงเหรอเรื่อง Family อ่ะ
เฮ้ยอย่ามาใกล้แค่ไซตามะถอยไปเลย
เออ
เอ้ยถ้าจะฆ่านายไม่ต้องใช้มีดใช้มือก็พอแล้ว
ว้าววันพันเลยไหมวันพันเอาหยิบมีดมาดิถ้ามันขนาดนั้นน่ะ
เออ
ฉันว่าอาจจะเป็นนายหรือไม่ก็เอเลี่ยนมากกว่าเนี่ยที่เป็น
ไม่จริงไม่จริงไม่ใช่ฉัน
ฉันคือแชมเปี้ยนโลกเลยนะ
ฉันเป็นโรคนี่โรคอะไรอะโรคภัยไข้เจ็บเออ
โลกของฉันเนี่ย
เฮ้ยถูกเรียกได้ใช่ไหม
ฉันแกล้งนายฉันแกล้งนายฉันไม่มีมีด
เฮ้ย
ไม่มีก็ไม่เอาอย่าเข้ามาใกล้โว้ย
อะไร
อ้า
ไอ้
ว
ใครเป็น
เป็นนูบตัวขาวๆอ่ะ
อ๋อตัวฟ้าเนี่ยนะโอ้โห
โอ้ยจัดการเลยได้กลัว
จะไม่มีปืนน่ะปืนอยู่คนไหนปืนอยู่คนไหน
เด็กกลัว โอ้ยตอนนี้ฉันโดนไปเป้าอยู่อ่ะอ้
โอเคเลยโอเค
เออ
า
เฮ้ยมิสเตอร์ซาตาน
เอเลีย น
แล้วเราไม่มีปืนแล้วเราจะหนีจากที่นี่ไงดี
แล้วปืนหายไปไหนแล้วเนี่ย
น่าสิว่าเดี๋ยวนี่ออไหมวะเนี่ยผมเหลือง
เฮ้ย นายจะฟ้องเอาไหมเหรอ
นี่ไงเขาบอกว่าให้ปืนฉันช่วยคืออะไรให้ปืนฉันช่วยฉันไม่มีปืน
เฮ้ย
แสดงเขามีปืนเหรออ่า sheriff ตายไปแล้วว่ะเด็กกูเออเออมามาโอ้
โอ้ย เอาปืนอยู่กับฉันนี่ เฮ้ยเดี๋ยวปืนอยู่กับฉันแต่เมื่อไหร่อ่ะ
โอ้ เด็กกูได้เก็บปืนมาตั้งนานแล้ว
เฮ้ยเออไม่รู้เลย
อ้าว
เอ้า เฮ้ย
ถ้านายมีปืนยิงตั้งแต่ทีแรกฉันไม่ต้องตายแล้วเจ้าเด็กกู
โอ้ยขอโทษขอโทษก็ดูดิฉันใส่หน้ากากมองไม่เห็น
เออ นายถอดหมวกออกเดี๋ยวนี้เลยแล้วก็ไปใส่แว่นซะ
มามามา โอ้ยฉันจะทำให้คุณอรไมโตะภูมิใจ
นายจะทำให้ออไม้ภูมิใจยังไงเหรอเจ้ากบฆ่าคนเหรอ
เออ
ไม่ใช่สิอรไม
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นนั่นตรง
เอ้ย
นี่
นั้น
โอ้ยยิงเลยยิงเลยฉลามยิงเลย
เอาเลย เอาเลยสตามา
สตามาวันพันแมนวันพันแมนเลยวันพันไปเลย
สตามา อ้าว
ไซตามะไม่เคยใช้ปืนนะดิ
ต่อยอย่างเดียวเหรอ
เออ
ว้าคนยิงปืนเอ้ย
เออ
เอ้ย
ใช้แต่หมัดอย่างเดียวใช้ปืนไม่เป็น
อุ้ยอะไร
โอ้ยผิดไปแล้วเดี๋ยวโกนหัวสำนึกผิดเลย
เฮ้ย
โอ้ยจะบอกว่าฉันได้เป็นนายอำเภอว่ะพวกนาย
ว้าว
เฮ้ ย อย่าซ้ำซ้อนเหมือนฉันนะเจ้ากบ
อะไรอะไรคืออยากซ้ำซ้อน
หมายถึงแบบซ้ำรอยฉันน่ะ
อ๋อแบบโดนฆ่าแบบนายนะไม่มีทางหรอกมีคนบอกยินดีที่ได้รู้จักโอ้พระเจ้าอีกแล้วอึ้งแรงหนาเนี่ย
เออยิงไม่โดนอะไรเงี้ย
เขาตื่นเต้น เอฟ ซี Hero แน่นอนคนนี้
เอออยากซื้อชุดนี่ก็ไปซื้อได้เลยนะที่ map อ่า map ชื่ออะไรนะ
ได้กดหน้าตานายน่ากลัวมากรู้หรือเปล่า
นายพูดเหมือนนายไม่น่ากลัวเอ้ยเอเลี่ยนนายเป็นไม่นายเงียบๆอ่ะคิดอยู่เปล่า
เฮ้ยฉันไม่ได้เป็นฉันคือมิสเตอร์สตานผู้ใจดีไงแล้ว
อ้าวใจดีเอาปืนสักนัดป่ะนะฮะ
เออ
อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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  ไปได้ไป
ไอ้พวกนายยิงกันเอง
เด็กโก้นายยิงฉันทำไม
โอ้ ขอโทษคุณมิสเตอร์ซาตาน
โอ้โหไปสวรรค์ด้วยกันเลย
ว้า
เฮ้ย
อ้าว
ฉันว่าจะแอบปามีดสังหารพวกนายซะหน่อยปาไม่โดนซะงั้น
โอ้ย
ไม่คิดไม่ฝันว่าฮีโร่ซาตามะนี่จะเป็นคนชอบลับหลัง
เออนึกว่าจะเป็นคนตรงๆซะอีกอะ
คนหัวล้านนี่ไว้ใจไม่ได้นะ ฉันว่าเอเลี่ยนต้องเป็นอะไรสักอย่างแล้วแหละเพราะว่าชังกับฉลามเป็น sheriff แล้วก็เป็นฆาตกรกันแล้ว
ยังเป็นคนบริสุทธิ์อยู่เนี่ยตอนเนี้ย
เอ้ยอ๋อมิสเตอร์สตาร์ขี้โกหกโกหกว่าแข็งแกร่งไง
โอ้
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยแต่ฉันไม่ได้โกหกนะฉันพูดจริงๆ
เหล่าวายร้ายอยู่ที่ไหน
อยู่นี่ไงเจ้ากบ
โอ้
นั่นไงนั่นไงว่าแล้วต้องคือมิสเตอร์ซาตาน
เอ้ยว่าแล้วต้องเป็นมิสเตอร์ซาตาน
วายร้ายอยู่ไหนงั้นเหรออยู่นี่ยังไงล่ะจ๊ะ
อุ้ยอุ้ยไล่ค่าอะไรอุ้ยคุณมิสเตอร์ซาตานไล่ค่าอือ
อืม อะไรอะไรเด็กกูนายจะไปไหน
เออผมจะใช้เทคนิคความเร็วพลังของ One for All อะ
อ้าว
อะแล้วเขายิงฉันทำไมเล่นสงงไปเลยฉลามรอดให้ได้นะไว้สู้ๆนะ
โอ้ยฉันไม่แพ้เจ้ากระจอกซาตานหรอกเจ้ากบ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหพูดงี้พูดงี้ได้เลยเดี๋ยวไปเอานายก่อน
ไปเรียบร้อยเลย โอเคหลังจากพวกเราเป็นนู่นเป็นนี่ไปนั่นมารอบนี้ก็บริสุทธิ์เหมือนเดิมนะ
หมดแล้วหมดโปร
เฮ้ยซาตานโอ้ไม่น่าเป็นอีกหรอกซาตานเนี่ย
เออฉันไม่เป็นซ้ำหรอกนะ
แล้วใครเป็น sheriff อ่ะ
เฮ้ย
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 ไอ้ถูกสังหารแล้
โอ้
โดน
ว
ไม่นะไซตามะ
ใคร
ฉันดูไม่ทันนะมันเกิดขึ้นเร็วมากอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวนะซาตานเนี่ยนะมองไม่ทัน
เขาเคลื่อนไหวเร็วเขาต้องเป็นมือสังหารมือโปรแน่นอน
โอ้ยฉันหาเขาไม่เจอแล้วว่ะ
คุณซาตานคุณเป็น sheriff ป่ะเนี่ย
นี่เลยใช่แน่นอน
เอ้ยชั้นสองเปล่าขึ้นไปดูก่อน
ระวังโดนนะ
มือโปรจริงๆไม่เห็นตัวเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยนี่เปล่านี่เปล่านี่เปล่าเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงคุณซาตานคุณซาตาน
เฮ้ย เฮ้ยนี่นี่คนนี้เนี่ยเราเรา
เฮ้ ย เฮ้
เฮ้
ย
ไม่นะ เด็กก็
โอ้อีกนิดผมก็จะรอดแล้ว
โอ้ ขอบคุณมากที่เอาตัวบังผมไว้
โอ้ไม่ได้ตั้งใจจะบังด้วย